พวกเราหลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำบุญทำทานกับใครจะได้บุญมากกว่า และจะได้อานิสงส์อย่างไร มาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลใดให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน เช่นให้อาหารปลา ให้อาหารสุนัข ผลแห่งทานนั้นจะย้อนกลับมาส่งผลหนึ่งร้อยเท่า หมายถึงผู้นั้นจะได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณอย่างละหนึ่งร้อยชาติ โดยความหมายอย่างเดียวกันนี้ ถ้าเป็นการให้ทานแก่ผู้ไม่มีศีล จะได้อานิสงส์เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน ชาติ ถ้าให้ทานแก่ผู้มีศีลเป็นปกติ จะได้อานิสงส์ถึง หนึ่งแสน ชาติ ให้ทานแก่คนนอกศาสนาที่ไม่มีความยินดีในกาม คือปฏิบัติจนได้ฌาน จะได้อานิสงส์ถึงแสนโกฏชาติ การถวายทานแด่พระอริยบุคคล พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะได้อานิสงส์มากขึ้นเป็นลำดับลำดับ จนไม่อาจจะนับจะประมาณได้ แต่การให้ทานหรือถวายทานที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้ ก็ยังมีอานิสงส์สู้การถวายสังฆทาน หรือการถวายแด่หมู่สงฆ์ไม่ได้ เพราะสังฆทานเป็นการสร้างความมั่นคง และเป็นการสืบทอดอายุพระศาสนาโดยตรง ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้พวกเราได้เข้าใจเรื่องการทำทานกันได้มากขึ้นนะ ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะ ขอเจริญพร